เอาละครับก็มาต่อกันเลยกับการเก็บอาวุธหกดาวของเตียวหุย เลือกด่านกันก่อนฝ่ายจ๊กก๊กอยู่ในด่านเสริมลำดับที่สอง การปะทะกันที่สะพานเตียงปันเกี้ยว เปลี่ยนชุด เอาเป็นชุดนี้ละกัน อาวุธหกดาวที่เราจะไปเก็บ เปลี่ยนเป็นห้าดาวก่อนแล้วก็ลบอาวุธหกดาวทิ้งไปซะเดี๋ยวเก็บใหม่ ส่วน skill ติดตั้งก็ เหมือนเดิมทุกอย่าง ระดับ Ultimate ดีครับ ถ้าจะเล่นให้จบด่านมันก็ต้อง Ultimate เล่นแบบให้สุดๆไปเลย เป็นการท้าทายตัวเองไปด้วยในตัว จัดกันไป อืมซาวแท็กนี้ไม่เอา เอาเป็น นี่แหละซาวแท็กคู่ใจ ภารกิจในการเก็บอาวุธหกดาวของเตียวหุยนั่นก็คือทำตามอุบายของชีซีให้สำเร็จเมื่อสำเร็จแล้วเราก็ไปจัดการเตียวเลี้ยวเป็นอันจบพิธี ข้ามีความคิด ขั้นแรกให้เรายึดฐานของโจโฉมาให้ได้ซะก่อน จ้า ก็คือจุดสีเขียวกะพริบนั่นเอง อ่าปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเองกองทัพของโจโฉ มันก็แค่มดปลวก เดี๋ยวเราเคลียร์แม่ทัพที่อยู่บริเวณแถวนี้ให้หมดก่อน อ่าสับสับอาวุธเรียบร้อย เอ้ไหเหล้าเก็บมาไปกันเลย เราจะเริ่มจากด้านซ้ายมือก่อน หรือใครจะไปด้านขวาก่อนก็ได้นะ มันไม่ใช่ปัญหา นี่ไงแม่ทัพตัวแรกเนี่ย ฐานของศัตรูที่เราจะต้องยึดนี่เราจะซุ่มกองกำลังไว้ในนี้ทั้งหมดสามจุดนะ จ้อแต่มันขึ้นมาสี่จุดเพราะว่ามันมีแม่ทัพสี่ตัว โอ้มา เปียบตับเปรี้ยวตับขมไม่แดกไปไกลๆหนึ่งจุดได้แล้ว
Within the base we just captured
เอาละเราจะซ่อนกองกำลังไว้ที่ฐานที่เพิ่งยึดได้
attack against the main
เพื่อเป็นการโจมตี ของเรา ตามนั้น แล้วเราก็ไปตรงกลางเลยตรงกลางมันจะมีแม่ทัพสองตัว ตัวพ่อทั้งนั้นเลย เฮ้ยเราจะมาแพ้ที่นี่ไม่ได้ กวนเป๋งโอ้ยกวนเป๋งอยู่ตรงสะพานเตียงปันเกี้ยว รายงานท่านแม่ทัพ กองทัพหลักของโจโฉกำลังเข้ามาเข้าใกล้มาแล้ว <laughs> ไปเราต้องรีบทำเวลาให้ทัน กองทัพหลักของโจโฉกำลังจะมาถึงนี่แล้ว เราต้องทำเวลาให้เร็ว เราต้องเตรียมการให้พร้อม เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยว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 งักจิ้งงักจิ้งอย่าพึ่งดิ น บึ้มเข้าไป
Some kind of last-ditch attempt at escaping certain
ได้ได้ได้ไอ้พวกนักธนู มันคอยตอด
Well, it's not going to do them much good.
เดี๋ยวการมันก่อน
Hey, it looks like they're moving to the attack now.
โอ้ยลิเตียนลิเตียนก็อยู่
This is one cornered rat that I'm not really worried
อื มแม่ทัพตรงนี้มันมีสองตัว เดี๋ยว โชกเข้าไปตับสุบสุบลมพายุ เรียบร้อย ไม่ตาย <laughs> โอเค เรามาเริ่มจากลิเตียนก่อนแล้วกัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะติ้งเหรอติ้งเหรอ ติ้งมาทำไม เอาโดน ซึมเข้าไป อืมอืมเอาดิตึ๊บตึ๊บ สับอาวุธ ตึ๊บ เสียบ จ่อวู้ <laughs> ว่าจะพูดพูดไม่ทัน
Draw and catch my...
<laughs> โอ้ย กำลังมันตึงมือกันเหลือเกิน ตับเปรี้ยวตับหวาน
Today is just not my day.
ไม่ แดกเอาตับหวานทำไมไม่แดก <laughs> โอเคงักจิ้งมาเลยจ้า
I'll come back again when I'm feeling better.
จึ๊บจึ๊บที่ปรึกษาของโจโฉเหรอถ้าจำไม่ผิดนะนะ นี่ มูโซ จ้า ใช้ไปเลยครับเก็บได้เรื่อยๆเพราะเราเห็นตาประทับมังกร อ่ะเก็บตาประทับมังกรก่อน เอาเฮ้ยอยู่ไหนวะเอาเฮ้ยมันมูโซโอ้โหตาประทับมังกรอยู่นั่นโอ้โหเราหลงไปไหนเนี่ย เอาไม่เป็นไรข้ามมันก่อนแล้วกันเรียบร้อยจ้า เก็บไปแล้วสองจุดเหลืออีกหนึ่งจุด ไปกันเลย จุดทั้งขวาสุด โอ้โหข้างล่างนี่เยอะว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็อย่าลืมไอ้ตรงสะพานเตียงปันเกี้ยวด้วยเด้อโอ้โหโดนตี เพราะว่าเราต้องคุ้มกันสะพานเตียงปันเกี้ยวไว้ด้วย มา ปึ๊บเตียบตับเปรี้ยวตับหวานไม่แดก โอ้โหโดนยิง พลนัทนูนอยู่ตรงไหนวะ เราต้องรักษากองทหารของเราเอาไว้ เพื่อรอดำเนินการตามกลยุทธ์ ที่ได้ซุ่มเอาไว้ เอ๊ะประมาณนี้ เอ้ย อะไรกันกันไหนพวกนักธนู อืมตายไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง มูโซอัด เรียบร้อยจ้า เอ๊ะเคลียร์ ไป ตัวสุดท้าย จุดสุดท้าย อืม อ่าขึ้นทางนี้แล้วก็กระโดดลงไป มันตกใจไหมวะ เออไม่ตกใจวะ แค่ตัวสุดท้ายมาเลยจะได้เข้าสู่แผนต่อไปสักที โอ้ยเสียไม่โดน ไปเหยียบอ่าวได้แล้วตับเปรี้ยวตับขมไม่เด็ก ฮ่าฮ่าเรียบร้อย เยี่ยมเลย เราจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ เราจะดูซิว่า กุนซือของเจ้า เล่าปีมีประสิทธิภาพเพียงใด ตามนั้น อ่าไอ้เล่าปีมันกำลังติดอยู่ มันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต่อสู้ อย่าปล่อยโอกาสที่จะสังหารมัน ให้เสียเปล่า จ้า
Preparations for the ambush are complete.
เอาละเราเตรียมการซุ่มโจมตีเสร็จแล้ว
This should enable our strategy to
สิ่งนี้แหละจะทำให้
Now,
กลยุทธ์ของข้าประสบความ
lure the enemy's main unit
สำเร็จ ขั้นต่อไป ล่อกองทัพหลักของศัตรูมาที่จุดซุ่มโจมตี มาแล้วมีทั้งหมดสามจุดไปล่อมันมา
Liu Bei has moved to attack.
ฮ่า เราปีขึ้นไหวเพื่อการโจมตี
Better keep an eye on
เราต้องจับตาดูเขาไว้ ตัวแรกเขาทูมาเลย
Notice our ambush troops,
หากพวกเขาเห็นกองกำลัง
then the plan is a failure.
ของเราที่ซุ่มอยู่
Try to move forward
แสดงว่าแผนของเราแตกแล้ว อย่าให้พวกเขาสังเกตเราได้ หมูน้อยเขาทู โอเค หมูน้อยเขาทูพูดแล้วแสดงว่ามันปิ้งเราแล้วมันก็จะตามลงมาข้างล่าง หนึ่งตัว เราไม่ต้องไปสนใจละเราลงล่างเลย
Shall return after
เดี๋ยวมันจะมาอยู่ตรง
strategy.
สะพานเตียงปันเกี้ยว
I'm still waiting for a real
โอเคต่อไปไปล่อตัวที่สองมา เอาเตียวครับ
Coming this way,
เอาเตียวครับปิ้งเขาเราเข้าให้แล้วโอเคแค่นี้แหละ ไป
I shall educate you
ไม่ต้องทำอะไรมาก
aesthetics.
เดี๋ยวตัวสุดท้ายทางขวาสุด
Uh-oh. The battle lines are being extended.
อ๋อ แนวหน้าเราขยับไปข้างหน้าแล้ว
Away from our main
เราอย่าให้พวกเขาอยู่ห่างจากค่ายหลักของเราสิ ไม่ทันแล้วกูกำลังไปล่อมา ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ใครวะ
Run!
เอาแหหัวเอียนเอาเลยตัวพ่อทั้งนั้น
Shut you up for
มาลงมา ลงมารวมกลุ่มกันให้หมด เรียบร้อยครับ เขาทูกับเตียวครับลงไปยังจุดศูนย์กลางแล้ว แล้วมีแม่ทัพไปหาเล่าปี่ไหม ไม่มี โอเคโล่งใจ สบายละ ถ้ามีแม่ทัพศัตรูไปหาเล่าปี่เราก็ต้องไปตีอีกอ่ะ เออ ระหว่างนี้เราก็ ตีตรงนี้ไปพลางๆไปเลยอ่า โอ้โหเขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีทัพเสริมมาช่วย <laughs> ไอ้หมูน้อยคอทูอะไรเอ๊ะไม่ยังไม่มีคำสั่งให้ฆ่า จ้าโอ้โหโดนฟาดปิว ขาลุกขึ้นมาแล้วเว้ย <laughs> เอ๊ะรอรอแผนการขั้นต่อไป
What an amazing
ซึม อุ้ยโอ้ยโดนโดนโดนแม่งจริง อะไรของเจ้าเข้าทู หืมตัวอ้วนน่ารักเชียว
Lure in the enemy
ใช่เลย
success.
ความพยายามของเราที่จะล่อ
Surround them.
ที่จะล่อศัตรูมาที่นี่ประสบความสำเร็จแล้ว
Surround them with
แผนการของเขาในการซุ่มโจมตีน่าประทับใจจริงๆมันจะเปิดโอกาสให้เรา
This should give us a the advantage.
เป็นฝ่ายได้เปรียบ แค่นั้นแหละเราก็สังหารไปเลย
Right into the enemy's.
เว้ยแล้วเราตกหลุมพรางศัตรูเข้าให้ซะแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
My strategy is just as planned.
โอ้โห โดน เฮ้ย เร่งเครื่อง
This will do everything.
กลยุทธ์ของข้าประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้ เรียบร้อย ข้าจะจัดการไอ้พวก ทัพโจโฉให้สิ้นซากเอง จ้า เอ้ยเตียวครับเตียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอ๊ะตัวสุดท้าย เรียบร้อย เอาละเดี๋ยวเราจะไปปราบเตียวเลี้ยวกันเลย เตียวเลี้ยวอยู่ เดี๋ยวดูก่อน อ่าอยู่ข้างบนนี่เอง เห็นไหมทหารที่เราซุ่มโจมตีไว้สามจุดน่ะปรากฏออกมาแล้ว เหลือก็แค่เตียวเลี้ยวเท่านั้นและอาวุธ หกดาวของเตียวหุยก็จะปรากฏตัวออกมาเฮ้ยปรากฏออกมา <laughs> ไป อ่าแล้วมันมีแม่ทัพศัตรูไปหาเล่าปี่ไหม โอเคไม่มีโหโล่งว่ะ อ้าว ไอ้ทาง เอ้ยผิดทาง เอาประตูนี้เอาไม่ใช่โอ้โหอะไรวะ นี่ประตูอยู่นี่โอ้โหเอ้ย เขินเลยอย่างเงี้ย <laughs> ยังไงเตียวเลี้ยว อดีตฐานเอกของ lubu
Come and face me.
มาสู้กับข้าเลยเฮ้ยมันติ้งมันติ้งหลบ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 
Coming to an end.
หลบให้ไวเราไม่มีมูโซสักเม็ดเลย ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง จ้า ฮึบชึบฮึบฮึบเรียบโอ้โหเสียบลูกน้อง นี่ เอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมูโซ ซุ่ม สับชุบชุบสับอาวุธ ฮือ สับกันยาวๆหนึ่งสองสามสี่ห้าเสียบปิ้งไก่ปิ้งไม่ไม่เด็ก <laughs> เลยครึ่งหลอดแล้วเว้ยนี่แน่ชึบชึบชึบ เคาน์เตอร์ <laughs> บัฟพลังโจมตี เตียบเรียบร้อยเตียวเลี้ยว
However,
โอ้โหไห่เล่าเพิ่งจะมา
battle again.
โอเค แค่นี้ก็รออาวุธปรากฏเลย อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนั่นไง ไปเก็บมาแล้วเราก็จะไปปราบ หัวหน้าด่านของด่านนี้หัวหน้าใหญ่ อาวุธ นี่หกดาวยังสวยแต่ผมว่าอาวุธห้าดาวดีกว่านะเพราะมันมี critical เนี่ยอาวุธห้าดาวที่กำลังใช้อยู่เนี่ย แค่แค่นี้แหละ
My path appears to be coming to an end.
แหหัวตุ้นไม่สนเว้ย เอาประตูไม่เปิดอย่างนี้ก็ต้องสนแล้วสิวะ ไม่เปิดประตูให้ข้าบัดเดี๋ยวนี้ จ้อเฮ้ยมันติ้งมันติ้งหลบก่อน โอ้บัฟอาวุธเหรอก็มาดิครับ เปียบ ตับหวานตับเปรี้ยวไม่เด็กไปเลยครึ่งหลอด <laughs> หนึ่งสองจึ๊บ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 ชึบ ซุ่มแม่ท่าพิเศษเฮ้ยมันติ้งอีกแล้วงั้นก็สวนด้วยติ้งคืน เอาโดนกาแตก เรียบร้อยจ้า เฮ้เก็บอาวุธมาเลย เล่นระดับ Ultimate อาวุธน่าจะพอใช้ได้อยู่ ต่อไปก็ออ t ติมัสพรองมา อืมเอาไม่โดน เฮ้ยมันติ้งไม่ได้สวนกลับ เฮ้ย โดน จ่อ ตับ ให้เล่าให้เล่าให้เล่าเผื่อมันติ้งมา ภาคนี้มันติ้งบ่อย สี่ห้าหกอุ้ยเสียบไม่โดน งั้นก็ติ้งไปเลย จ้า อ่าทำอะไรทำอะไร เคาน์เตอร์มาเหรอเมื่อกี้
Was quite impressive.
โอ้แผนการเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห มันมาเพิ่มมันมาเพิ่ม ไปอย่าไปก่อน อืม จ้าแผนการของพวกมันได้ผล <laughs> เราไม่มีโอกาสชนะเลย <laughs> เอาดิเสียบเอาไม่โดนเอ้ย เคาน์เตอร์เอาซิมาออ t ติมัสพางเรียบร้อย มา โอ้ปึ๊บเสียบเอา ไปติดลูกน้อง ไม่เป็นไร
There was no need for my strategy.
สับอาวุธอ้ามันติ้งอีกแล้วโอ้โหแม่งมันติ้งบ่อย อืมใช้ไปก่อน กันโดนมูโซ <laughs> จ้อ
Appears to be coming to an end.
อะเคาน์เตอร์ <laughs> ปึ๊บปึ๊บเตียบเอาได้
That did not go
ไม่เด็ก อืม
I must come back and try
เอ๊ะตัวเปิดสักที มาโจโฉ เรามาดวลกันหน่อยเอะมาติ้งเหรอ ถ้ามันติ้งมาอย่างนี้ก็เปิดหัวสิงเลยละกันมา เบ่งพลัง ซึมซึมซึมเข้าไป โดนโดน เรียบร้อย ตาย ตายไหมโจโฉ โอ้ยตายว่ะตายว่ะ โอเคทีเดียว อ้าวไม่โดนงั้นก็สับอาวุธ เรียบร้อยจ้าโอ้โห วู้ง่ายๆ เอ้เราขับไล่กองทัพของโจโฉไปได้แล้ว ขอบใจกับสำหรับความพยายามของทุกคนและกลยุทธ์ของชีซี <laughs> แม่ ง่ายไหมของเตียวหุยอะ เอ๊ะโอ้เล่นไปตั้งสิบสองนาทีเลยเหรอ gameplay เอ๊ะได้ rank B เอาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวัวเย่